คุณทราบไหม บุญจากการบริจาคร่างกาย ไม่ใช่เพียงการให้เนื้อหนัง แต่คือการสละทั้งตัวตน ตอนที่เรายอมมอบร่างนี้ให้คนอื่นใช้ จิตนั่นแหละคือจิตของผู้ให้โดยไม่หวังผล พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ เพราะการให้ชีวิตแก่ผู้อื่น คือการให้สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสังสารวัฏ ผลบุญนั้นจะส่งผลตั้งแต่ยังไม่ตาย ใจจะสงบ เบา และมีความสุขแปลกๆ ในทุกครั้งที่ระลึกถึงการให้ และเมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิต จิตจะไม่กลัวตายเลย เพราะรู้แล้วว่า แม้ร่างนี้จะดับ แต่ยังมีใครอีกหลายชีวิตได้หายใจต่อจากเรา ในภพหน้า ผู้ที่ทำบุญแบบนี้จะมีรูปกายงาม จิตใจสว่าง และได้เกิดในแดนที่มีแสงธรรม เพราะการบริจาคร่างกายคือการฝึกละตัวตนขั้นสูงสุด ร่างกายนี้ยืมโลกมาใช้ แต่การคืนให้ด้วยใจบริสุทธิ์ คือการปิดบัญชีชีวิตด้วยบุญที่งดงาม